ท่านเกิดเปิดทางลูกค้าเปิดอีกแล้วครับพระคุณท่านทั้งหลาย สวัสดีจ้าแม่จ้า
ที่ที่มาเพราะว่าอยากได้
เดี๋ยวมีแน่นอนครับทุกคนครับทุกคน เดี๋ยวเนี่ยจะต้องคิดเงินแล้วแล้วเดี๋ยวจะจะเตรียมตัวไปกดเงินทุกคนครับ ขอเปิดระบบติ้งใครที่ยังไม่ติ้งฝากระบบติ้งด้วยนะเดี๋ยวจะไปกดแล้วใครจะฝากรางวัลไปให้ผมพรุ่งนี้ที่งานของน้องเติ้ลโนออนนะครับ งานรับเชิญนะครับก็ฝากด้วยนะครับผมติ้งติ้งกันเข้ามาเลยนะติ้งที่เลขนี้นะติ้งเข้ามาเลยมา เร็ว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  เดี๋ยวขอขอดูระบบติ้งหน่อย อยู่ที่เซนครับ ติ้งไปแล้วนะครับขอบคุณครับ รุ่นกันไปครับอ่าต้องเอาระบบติ้งสู้กับระบบตุ้ง ตุ้ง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  เมื่อกี้โดนข้อจำกัดคนหายไปสามร้อยเลยมันดีดออก <coughs> ใช่ครับอยู่เซ็นทรัลนครปฐมครับ อร่อยไหมเต็มไหม ผมเป็นคนที่น่ารักแบบธรรมชาติอยู่ แต่ป้อรอแล้วแป๊บนึงนะครับรอหนึ่งนะ แต่นะขอเปิดระบบจริงแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปหาพี่ป้อนะครับมากับเจเจครับผมมากับเจเจ เริ่มงานกี่โมงคะ เริ่ม พรุ่งนี้น่าจะเริ่มไวครับเริ่มหัวค่ำแล้วครับผม เริ่มหัวค่ำครับ มาหากันมาขอบคุณระบบติ้งที่เข้ามาด้วยครับขอดูหน่อยขอดูระบบติ้งรัวๆหน่อยเร็ว เสื้อสามารถสั่งได้ตอนนี้เสื้อยังไม่ออกทำนะครับเดี๋ยวจะออกทำอยู่เมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกนะครับในเรื่องเสื้อของด้อมไหนอินทรานะครับ เดี๋ยวน่าจะทำในช่วงก่อนไหว้ครูครับเดี๋ยวไหว้ครูเมื่อไหร่เดี๋ยวจะให้ทราบนะครับผม ขนมจีนบางแขมอร่อยมากจริงเหรอเคยกินปะ
ชอบกินมาก
อืม จริงไปแล้วขอบคุณครับขอบคุณพี่เหมียวครับขอบคุณพี่การ์ตูนครับขอบคุณครับขอบคุณจริงขอบคุณคุณแก้วครับผม เดี๋ยวจะไปกดแล้วนะทุกคนประมาณอีกสักสิบนาทีสิบห้านาทีเนี่ยเดี๋ยวเดินยอดเนี่ยแล้วก็ไปกด ติ้งกันเลยครับเปิดรับอีกแค่ห้าทีก็ได้อ่ะ ห้าทีมัน ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยรัวๆเลยขอบคุณครับ ขอบคุณครับปิ๊งมันซื่อใจ มันซื่อใจมากๆเลยเนี่ย ถ้าเป็นสามนอสี่นอจะพูดคำนี้ได้เหมือนกันมันซื่อใจมากๆดีเนี่ยมันซื่อใจขอบคุณพี่เชฟโอด้วยครับ